สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมโครงการ Ladda Plus ศรีราชานะคะ
ติดระเบียงกระจกขนาดใหญ่แบบนี้เลย นอกจากนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่นี่เนี่ยดีมากๆเลย กันเสียงกันลมได้ด้วยค่ะ เวลาที่เราอยู่ในห้องเนี่ยก็จะเงียบมากๆ ระเบียงกว้างๆแบบนี้ค่ะ พร้อมกับรับลมชมวิวทะเลนะคะ วิวเมืองก็สวยค่ะ วิวทะเลก็เลิศนะคะ ที่นี่ค่ะ Ladda Plus ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าห้องน้ำที่เนี่ยทีเด็ดค่ะ และนี่ค่ะห้องน้ำสไตล์โรงแรมแบบนี้เลยนะคะ ที่มาพร้อมกับกระจก ซี ทู ที่เชื่อมต่อไปยังห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่ค่ะมาพร้อมอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่แบบนี้นะคะหนึ่งคนนอนแช่ได้สบายๆค่ะ และมีฝักบัวมาให้ด้วยค่ะ ห้องน้ำได้ครบตามที่เห็นนี้เลย ถึงเพดานเนี่ยสูงถึง สาม เมตรด้วยกัน ห้องตัวอย่างสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ สองจุดสอง ล้านเท่านั้นค่ะ ที่นี่โครงการ Ladda Plus ชลบุรีค่ะ